สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่ยนะครับ ผมเป็นหนึ่งในเคสของผู้ป่วยโควิดทั้งครอบครัวนะครับ ผมมีลูกทั้งหมด 3 คนแล้วก็มีภรรยานะครับ ทั้งหมดเนี่ยตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนนะครับ แล้วก็ได้รับการแอดมิดที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ จนถึงวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคมเนี่ย ผมยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ ส่วนลูกเนี่ยกับภรรยาเนี่ยกลับบ้านแล้ว โชคดีที่เขาเชื้อไม่ลงปอดนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยโชคไม่ดีหน่อยที่เชื้อมันลงปอด ทั้งที่วันแรกที่มาตรวจนะครับเอ็กซเรย์ปอดปกติมากนะครับ ผมมีแค่ไข้ 38 องศาลอย แต่ปรากฏว่าผ่านไป 10 วันเนี่ยไข้มันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันไม่หยุด ปรากฏว่าเชื้อมันก็ลงปอดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่หยุดทั้งที่คุณหมอเนี่ยก็ให้ยาต้านไวรัสตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็มีการให้สเตียรอยด์ไว้เพื่อป้องกันเหมือนกัน ก็ไม่หยุด จนมาจุดเปลี่ยนโชคดีที่คุณหมอท่านก็ดูแลใกล้ชิดนะครับ ก็ เปลี่ยนยาเป็นยาต้านไวรัสทำให้ผมเนี่ยรอดตายมาได้ ผมก็เลยตั้งใจจะทำคลิปนี้ขึ้นมาให้สำหรับเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนป่วยโควิด โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ โรงพยาบาลไม่เพียงพอ หรือว่าการที่จะรถมารับไม่ทันนะครับ ขอให้หนึ่งเลยนะครับ ตั้งสติก่อน นะครับ แล้วก็ น้ำขิง น้ำมะกรูดต้มอุ่นๆกินทั้งวันเลยครับ ค่อยๆจิบเพื่อให้ลดเสมหะ ลดอุณหภูมิในร่างกายให้ได้ แล้วก็2ก็คือรอโรงพยาบาลมารับติดต่อโรงพยาบาลค่อยๆติดต่อ สำคัญที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ป่วยผมขอเลยครับ ระยะห่างขอให้ไว้ระยะห่างไว้กับคนรอบข้าง ขอให้นึกถึงว่าคนรอบข้างตอนนี้มีโอกาสป่วยโควิดกันหมดนะครับ อย่าเข้าใกล้การร้านอาหารสถานที่สาธารณะ ถ้าเป็นไปได้ซื้อแบบกลับบ้านมากินดีกว่า ในวันที่ผมเห็นลูกผมอะไข้ขึ้นแล้วก็ลุกไม่ไหวบอกว่าป๊าลุกไม่ไหวเลยเนี่ย มันเป็นวันที่ผมทำอะไรไม่ถูกจริงๆ มันเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าทำไม มาเกิดอะไรขึ้นกับ เราทั้งครอบครัวขนาดนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะครับ ที่รอดตายมาจากโควิดได้ แต่ปอดผมสังเกตได้เลยผมเป็นคนออกกำลังกาย ปอดผมตอนนี้ก็ฟื้นฟูไม่เหมือนเดิม นะครับ คือปอดผมอะอย่างน้อยๆหายไปน่าจะเสียหายไปประมาณ 3-40% ก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับผม แต่ว่าท่านทุกคนเนี่ยโชคดีมากที่ยังไม่เป็น ขอให้เก็บพรนี้ไว้ ดูแลตัวเองให้ดีรักษาระยะห่างให้ดี อย่าประมาทเป็นอันขาด ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลที่จะมาบอกเรา หน้าที่ของเราทุกคนอยู่ที่มือเรา เราต้องช่วยหมอแล้วครับ ตอนนี้หมอเนี่ยเหนื่อยมาก คุยกับหมอทั้งภาครัฐและเอกชน เหนื่อยจนเรียกว่าสายตัวแทบขาด ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ คนไข้เข้ามาทุกวันมาเรื่อยๆ อยากจะรับคนเพิ่มก็รับไม่ได้ เตียงเต็ม ICU เต็มไปหมดเลย ขอให้ทุกคนระวังตระหนักในข้อนี้นะครับ ดูแลตัวเองให้ดีและรักษาระยะห่างอย่าประมาทนะครับแล้วข้อที่2ที่คุณหมอเนี่ยฝากผมมาเลยนะครับอยากจะให้บอกทุกคนเลยก็คือหน้ากากไม่ว่าท่านจะป่วยหรือไม่ป่วยเป็นโควิดนะครับหลังจากที่ใช้หน้ากากเสร็จขอให้พับพับพับนะครับแล้วเก็บใส่ขวดเอาไว้อย่างนี้นะครับ เก็บใส่ขวดแล้วก็ปิดฝาไว้ เก็บสะสมให้เยอะที่สุดนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้คนข้างหลังของเราที่คอยดูแลขยะของเราไม่ต้องมาแบกรับภาระ เพราะว่าตัวนี้เป็นแหล่งเชื้ออย่างดีเลยถ้าเราทิ้งมั่วซั่วเราไม่ได้เก็บรวบรวมไว้เนี่ยคนที่จะรับเคราะห์ก็คือคนเก็บขยะแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขาติดกันเยอะๆมันก็วนมาที่เราอยู่ดีนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันคนละไม้ละมือทุกอย่างอยู่ที่มือเรานะครับผมสุดท้ายนี้เนี่ย ขอให้ทุกคนรักษาระยะห่างและที่สำคัญก็คือหลังจากที่เราป่วยโควิดแล้วเนี่ยมันจะมีอาการหลังโควิดนะครับซึ่งผมเนี่ยมองว่าเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของแพทย์และบุคลากรผมก็เลยทำกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มหลังป่วยโควิด -19 และแชร์อาการเพื่อที่ว่าใครที่เคยป่วยและหายแล้วแต่ยังมีอาการด้านหลังหรืออาการหลังจากโควิดเรามาแชร์ประสบการณ์กันใน Facebook กันเพื่อที่จะปัดป้องให้ อาการที่อาจจะเกิดในอนาคตหรือว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะฟื้นฟูกันยังไงจะช่วยกันแชร์ประสบการณ์กันยังไงหวังไว้อย่างยิ่งว่าพันธกิจนี้เนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระของแพทย์และบุคลากรด่านหน้าได้ให้เขาได้มีกำลังมีพลังได้หายใจแล้วก็ต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้ทุกอย่างอยู่ที่มือเราเราช่วยกันนะครับ ทั้งนี้ผมยังไม่ตายนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ